ผลงานตลอดทุก
เออ
ค่ะ
วัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแอดพี่น้องบ้านใดมายามค่ะ มื้อนี้
โอ้ยบ้านหนองโค้งจ้า
โอ้
มาชมผล
ลูกหลานมันน้องโค้ง
Wow.
งานลูกหลานบ้านหนองโค้ง
ขึ้นมาหา พาย่ายออกมายางเล่นหุ่นย่ายแล้วอยู่แข็งแรง ไม่ใช่ม้วนเฮ้านี่แหละเพิ่นออกมาเบิ่งต้นบักกอไผ่เบิ่งหน่อไม้ไง
อ๋อ
มาเบิ่งน้ำใหม่ไงบ่เคยเห็น
เอาลูกเอาหลานออกมาเบิ่งเพิ่นสิไปปลูก
ลูกหลานไม่ยายม่วนบ่ค่ะ
ลูกหลาน
แม่น
โอ้มาตาบ้านหนองโค้งบ่จ้า
มาจากบ้านหนองโค้ง
เห็นมาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยชวนย่างคุยกันนี่แหละ
อ๋อพากันมาเบิ่งน้ำไม้เนาะค่ะ
ยายแข็งแรงก็ได้ออกกำลังกายออกมาแข็งแรงย่างมาได้อยู่
จ้า บ่เคยเห็นหน่อไม้ไง
อ๋อบ่เคยเห็นหน่อไม้ใหญ่
บ่เคยเห็นนั่นล่ะมักของใหญ่ก็เริ่มตามมา
เห็น เห็นแต่อยู่ในคลิปแม่ว่าจ้า
เห็นที่ในคลิปเป็นแฟนคลับเลย
เออเออโอ้ยสาธุสาธุ
โอ้ แฟนเพจเลยใช่ไหมคะ
เป็นใช่ค่ะเป็นติดตามตลอด
ไอ้พ่อพ่อแย่ผ้าเพิ่นเลาะ
นี่แหละก็เบิ้งตัวใหม่ใหญ่ก็รอไปนี่แหละครับนี่ คือมันเริ่มขึ้นแล้วนี่ เขาเขาเขาบ่ต้องไปถมมันดอกอุ้ยแต่ไปถมนี่มันจะไปขึ้นโค่นมัน
ถึงพ่อ
เออมิแต่เอาออกวันเถอะเขาก็เห็นนอยใหญ่คันขึ้นโค่นไว้ คันคือคือเคลื่อนสูง โค่นสูง มันนอบ่ใหญ่ปล่อยมันออกมาอย่างสี่แล้วมันใหญ่เขาก็ได้เห็นเงา เออเขาหดนี่ก็ง่ายๆสาดน้ำใส่รถผสมปูนน้ำมัก เทลงเลย
แต่ว่าขาดไปได้แม่น้ำมา
แม่นน้ำมักใหญ่ย้อนน้ำมัก หวานย้อนน้ำมัก กับน้ำธรรมดาเขาก็ปล่อยมามันเปียกๆเขาปล่อยน้ำมักใส่
มักเศษอาหารมักนู่นมักนี่มัก
แม่น สุแนวครับมักสุแนวครับ
แมน มีประโยชน์ อย่าทิ้งทุกอย่างคือปุ๋ย
แมนแมน พ่อใหญ่บ่ถิ่มเลยบ่ให้ลูกหลานถิ่มเขาก็ใส่
จ้า
ยุ่งยุ่งยุ่งหลายอยู่เลยค่ะ มันมืด
แม่
<laughs>
ไปเติมแก๊สได้คุณ
เออ
เออ มันฝนตก
ตกฝนแห้งในมื้อเช้านี่สะพอหน่อไม้มันซุ่ม ลูกหลานเนี่ยมาเบิ่งโอ้ยซุ่มเย็นเลย
อีแม่ม่วนอีแม่ม่วนอยากกลับแล้วบ่ค่ะ
กลับแล้ว
แม่สิกลับ
เออเออพญายางกลับมา
ยุ่งกัดเรา
เออเออเออเอาคอยยางออกกำลังกายเด้อยายม่วน
มาพญาไปดิ ยาง ยางว่าพี่ลูก
ไม่ยากดอกซอยไปนี่แหล้ว
ไปไล่ย่ายยาง
ไปพะแยดผ้า
เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดจังซี่ได้ทั้งสุขภาพกาย
พะแยดผ้าทั่ว
แมนแมน
สุขภาพจิต
แมนแมน
สุขภาพกายดีก็ได้กินของที่ปลอดสาร
แมนถือถือ
สุขภาพจิตดีก็ได้ดูของที่
ค่ะ
เจริญหูเจริญตา
ค่ะ
เขาบ่ได้ซีเรียสแนวนั้นแนวนี้มันก็อยู่มีความสุขนี่ได้ละมาเพิ่น
แมน เพราะว่าหนูเคยไปเรียนอันน้ำมันอันไปเฮ็ดน้ำหมัก
ว่า
จ้ามานี่
เหยียบแม่เอ้ย
เพิ่นก็สอน
มันสิกัดดิ
มันสิคุบยาเลย
อืม
คุณ คุณคุณผู้ใหญ่
อันนี้พริกไทย
เออพี่ไพ่
พริกไทยพริกไทยก็
แม่น
ดีปี
สวย
มันปลูกซื้อแนวละกล้วยเคยมีเบิดนี่ล่ะ
อันนี้อันนี้หูจักบ่ว่าคือหยัง
เอาหนูเพิ่นจังไปเบิ่งค่ะ
พริกชลีปี
หูจักว่า ดี พี
ดีปี
ดี พี ดี พี นี้มีประโยชน์
แมน
เออ
จันทางโรงพยาบาลเขาสิมาหามาเป็นศูนย์
เป็นยาเลือดด้วยเนาะ
จ้าบำรุงเลือดบำรุง
เรียนรู้บ่
อืม
ตัวนี้ก็
ร่างกาย
เป็นยาเลือด
เป็นดอกเป็นหมากแล้วเริ่มเป็นหมากแล้ว
บำรุงเลือดบำรุงร่างกายดีมากเลยนะ เอาไปแอบกินแล้วใช่ไหม
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นเสาเสาไฟเสาไฟ
อันนี้มันปักอันโอ้ ปักเนี่ย
ผู้หมายเนี่ย จากเขา ต้องแม่ของไปเทน้ำตกเขาได้อาบย่าไม่ปล่อยน้ำตกอาบ
มองออกกำลังกายพระเหตุ
เออเห็นแล้วเห็นปีใหม่กันดอก
อุ้ยกล้วยหอม
โอ้ย อันกล้วยอันนั้นอันนั้น
บอกให้มาดูกล้วย
อันนั้นกล้วยนาค
จ้า
กล้วยนาคกล้วยแหล่
กล้วยหน้ากล้วยแหล่
อืมมันกล้วยนาค
ครับ
อ๋อแม่มันกล้วยหน้ากันเดียวกันกับปลาเมา
แม่นใช่ใช่ใช่
เออเออลูกลูกนี่นี่กล้วยนาค
ออกลูกออกมามันก็สิเป็นสีม่วง
อร่อยนะ มันจิ
จะได้กล้วยเตี้ยลูก
นี่บักขามป้อม
แม่น
จ้า
ระวังมือนะลูก
มะขามป้อม
โอ้ ยเนาะ
กำลังเริ่มเป็นหน่วยละล่ะปีนี้
อยู่ในคนกับบักบัวบักนี่มาดิ
เออย่างเขาไปเล่นที่ล่ะ
โอ้อุ้ยบ่ได้ดอกรับ
แมน
บ่ไผ่ต้นละลูก
นี่ล่ะเอาเอามาเห็ดเอามาเห็ดสะพานนี่ล่ะนี่ล่ะ
จะพาไปถึงหน้า
นี่ล่ะ
มันบ่นี่หรอกนุ่นลุยบ่
โอ้ยมันแข็งแรงลูก
เอา
แม่นรถแล่นเขาก็ได้
มันแข็งแรงไม่เป็นต้นนะ
เอามันมาหักได้ลูกมาเลยลูกล่ะ
ลาพวกมันอย่าไปคิดว่ามันสิหักลูก
แม่นรถแล่นเขาก็ได้นี่
ยายรับประกัน
จีบรับได้ไหมอ่ะ
ตรงนี้เป็นคลองน้ำแต่มันแหลงๆอยู่นั่นบางที่ก็เลยเศร้า
จ้า
บัด
ปล่อยใส่
บัดมาปลูกไผกระยานว่าตายแท้เด้อขุดดินตรงใหญ่พ่อใหญ่บัดบ่บ่ขุดเอามาตั้งลงเลย
โอ้ยงามหลาย
นี่เอามาตั้งลงเลยแล้วเอาดินฝุ่นนู่นนั่นที่ที่มักไว้ล่ะมาผมปล่อยมันเห็นว่ามันมืดขึ้นเลย
กล้วยงาม
นี่คันเฮาบ่มีหมู่นี่เฮาจะเฮ็ดคือมันมั่นใจกับ
สวัสดีจ้า
มันสิเป็นคือเฮาคิดบ่
อะ
ได้อะไรช่วยเหลือบ้างคะช่วยเหลือได้ยังไงบ้าง
เออ พ่อใหญ่แฮงอยากให้มาเฮาก็ได้
ปลูกพร้อมกันหัวกระบาลต้นเดียวค่ะท่านตะวันค่ะ
ได้หลาย
สวย
มาช่วงนี้มันบ่มีแนวกินสิเด้คันเป็นบักปาง สุกเหลืองเอ้ยเฮ้ยโอ้ยมวนกับแนวแนว
อุ้ยไป ไปไปไป ขอลองไปก่อนไป
ไม่เป็นหยังดอก
มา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 พักดอกลูกต้นตะกูสองต้นมัน
โอ้ยจะเป็น อันนี้จะบอกสุฟังยายเอ้ยจะไปเบิ่งเลยยาย เพราะว่ามันเขาไปอยู่ป้าหันพนาละวาน
เออ
ลูกหลานมันก็อยากมาเบิ่งดีล่ะ
<laughs>
เฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งนี่ล่ะ
เมื่อกี้โชคแอบเก็บลูกหนึ่ง มันกำลังขึ้นค่ะนี่ลูกน้อย
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยอันนี้ก็สองลูกแล้วนุ่น มีกระป๋องต้นนี้ดกข้างดกแน่มิ
ใช้ย้ายเบิง เออเป็นอยู่ตัวล่ะ
เป็นหน่วยอยู่นั่นนี่บ่พออะไรกันเลย
พุ่นน่ะ
เออแม่นี่หลีว่ะ
พุ่นน่ะมันบ่แม่นบ่ดกเด้มันดกค่ะ
เออดกว่าอยู่
ดกอยู่ดิ
ดก
นี่
รถบ่เว้ย
ดกนี่
อุ้ย
เออป้าดอกยางดกเลย
โอ้ยตาย
ภาคดกเนี่ย
เอ้ยขลุงว่าถ่วงพ่อใหญ่บ่เห็นเลยเด้นี่
เอาค่ะนี่หลาว่าถ่วงย่ายบ่เห็นเด้อลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเบิ่งมามา
ว้ายไม่หลีเลยลูก แม่มึงที่ได้คุยได้
โอ้
เรากับโชคเรา
ยมะขามป้อม
ละบุก
เอาเลยลูกเอาเลย
จ้ามะขามป้อมค่ะ
ได้คุยกันได้บาดนี่เพราะว่ามันห้องห้องบ่เห็นบ่เห็นตาบ่เห็นคือลูกพูดลูกตาเล็กหน่อย
โอ้ ตาผู้เฒ่าบ่เห็นนะลูกเนาะ
นี่หลี
เออ
อยู่นี่ผม
อ้าว
มา
ป้าไงแรงดกเลยนั่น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 
ดกข้างดกแน่
โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้
แม่
เออ
โอ้แสดงว่าต้นนั่นดกเนาะ
อย่าต้นพูดอีเมียกับมามี่มาสั่น
ต้นนี้ก็
ดกว่านาง
ดกอยู่ค่ะ
ว้าดีใจว่ะครับป้อมดกว่ะ
ว้ายเพีย
ไขนาง
นี่ค่ะ มีแน่ต้นนี้มีแน่พี่
เออก็มีคือกัน อ้อยมะขามป้อมค่ะ
พุ่นพุ่นหลายหลายหลายตอนนี้กระดกดกครับ
โอ้ย
พุ่นน่ะ
เอออุ้ยดกอยู่ตัวนาง
ดกดก
ถามว่าได้พ่อใหญ่สิคุยให้คนฟังว่ามันบ่เป็นตะกี้นี่บ่ไม่เดียวจบว่ามันเดือนมันน่ะฮอดปีมัน
ฮอดเดือนฮอดปีก็เปลี่ยนคือว่า
เออ นี่บัดมันเป็นเห็นบ่
บ่แม่นเด้ลังเทียต้นเสือกต้นเมียบ่
แม่นมันก็มี
มันสิแม่นจังสันอุย
มีส่วนคือกันเด้
เออ
เอ้ยพุ่นน่ะระเบิงในงานนี่ใหญ่มากกับสิกองแดดแดดพุ่นตัวนี้
มันมันใหญ่มากกินมาลูกเอ
เออ
ก้องโอ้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 ย
ยมามาออกมาหาผู้ใหญ่
จากน้อยอะมันแก่ผักมากินเด้อลูก
มาหายายกันลูกมาหาผู้ใหญ่มาเอาทำของลูกของหลาน
จ้าจ้า
มันแต่เด็กหน่อยสิมาลอยเอา
ด้วยนี่มากินเลย
นี่แม่
มา
พุ่นน่ะ
นี่แม่หนูดก
อืมเบิ่งแน่
มันเป็นยาได้หรอครับผม
มันกองพุ่นเด้
เออมันเป็นยามันเป็นยา
ตัวนี้นะเขาติดต่อ
กดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมะดารักษ์ แฟมิลี่ด้วยนะคะ โอกาสหน้ามาเยี่ยมใหม่นะคะ
ค่ะสัญญาว่าจะมาใหม่ค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ